เมื่อถูกลูบกลม นักฆ่าระดับมือประกาศอย่างมารบุรพา หรือจะยอม
เดี๋ยวได้เจอกัน
สวัสดีครับ ตามท่าเปิด เป็นหนังคาร์บอยนิดๆด้วยนะครับเดินมาดูเจอเจ้าปลวกครับโอ้ยเนี่ย ปลวกมันเล่นงานครับ ถึงขั้นเจาะกินเข้ามาแบบนะต้นยางยังยืนต้นเขียวอยู่เลยนะ ยังโดนเลยนะครับเป็นยังไงไปดูครับ เจอเข้าไปเต็มๆแล้วนะครับ เจ้าปลวกโอ้ย นะครับ คือตามลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะครับนะ คือท่านเห็นหัวตอนู้นไหมครับ นั่นคือเมื่อกลางก่อนนะครับนะ มีต้นยางมันล้มลงหนึ่งต้นนะครับ จากนั้นก็ได้เห็นว่ารากนะบริเวณใต้โคนนะครับ โดน เชื้อนะครับถล่มไปก่อน จากนั้นปลวกก็ เข้ามาทำรัง <laughs> และนี่ก็เช่นกันครับ ผมสันนิษฐานนะครับว่า ต้นนี้ บริเวณใต้โคนก็คงจะโดนไปแล้วนะครับนะ และทีนี้มันอาจจะเป็นร่องนะที่มัน ร่องรอยของโรคนะครับทีนี้ พอเชื้อมันเล่นงาน ทำให้น้ำยางมัน เหือดหายไปครับ ทีนี้ปลวกมันก็เริ่มจรใจขึ้นมา แต่ที่มันได้โผล่ออกมาตรงนี้ก็คงจะเป็นเพราะ บริเวณด้านบนนี้ก็ยังน่าจะยังไม่ผุนะครับ แต่ด้านล่างลงไปเนี่ยน่าจะมีร่องรอยนะครับร่องรอย แต่ นะ ถ้าเป็นเชื้อเนี่ยอันนี้เราก็คง นะต้องรอดูอาการนะครับนะ แต่ถ้าเป็นปลวกเนี่ยเดี๋ยวเรามีวิธีจัดการกับมันก่อนครับดีเดี๋ยวจัดเลยครับ ยางต้นนี้ยังไม่ถึงกับว่าตายนะครับนะกลีบเนี่ยยังมีน้ำยางไหลอยู่ แต่ยังไงครับ มันมีอาการย้อยไหลแล้วครับนะ ถือว่ารากด้านล่างเนี่ยน่าจะโดนถูกเชื้อราเล่นงานนะแล้วรากมันแห้งแล้วเนี่ยปลวกมันก็เลยขึ้นมาครับโอ้ย แล้วเดี๋ยวครับผมมี สารชนิดหนึ่งนะครับที่ไว้ฉีดปลวกเดี๋ยวเป็นยังไงมาดูครับนี่คือสารกำจัดปลวกนะครับนะ เป็นผงสีขาวๆนะครับ ก็บอกว่ามันสามารถที่จะยับยั้งปลวกได้นะ มันออกมานะมันเป็นรูออกมาเนี่ยเราก็ฉีดเข้าไปเลยครับนะนี่ฉีดเข้าไปเลยครับ นะไม่รู้นะ ในฝอยมันบอกว่าตายยกรังอ่ะ <laughs> นะมันเป็นซองผงขาวๆนะ หนึ่งซองสามารถละลายกับน้ำได้1 ลิตรนะครับนะ ผมมาซื้อมาเพื่อที่จะ ฉีดปลวกแต่ที่บริเวณเสากระหน่ำผมนะครับนะกระหน่ำสวนในกระหน่ำ ที่อยู่ในสวนยางบ้านสวนนะครับนะ ยกกระหน่ำใช้ปีกไม้เนี่ยตำปลวกมันก็เลยขึ้นนะผมก็เลยซื้อเจ้าสารตัวนี้แหละ นะมาฉีดก็ได้ผลอยู่นะได้ผลอยู่แต่อันนี้คอยดูกันนะครับว่า มันเป็นเช่นไรนะครับ นี่คือต้น ที่รอบขอนนะครับ โดนเชื้อเล่นนานนะพวกรากพวกนี้ครับนะ พอรากมันแห้งมันก็โดนปลวก โจมตีนะให้อีกที เข้าไปทำรังอยู่ในนี้เลยครับจริงๆผมก็มีคลิปอยู่นะวันนั้นที่เข้ามา เนื่องจาก เมื่อรากมัน นะมันผุแล้วนะครับ โดนลมกลม มันก็ ล้ม แต่จริงๆแล้วนะครับ ต้นยางอ่ะถ้าเราแหงนดูบนต้นอ่ะ มันยังไม่เป็นอะไรนะ ใบมันก็ยังเขียวอยู่นะครับอย่างกับต้นนั้นแหละต้นที่ผมเพิ่งจะฉีดไปเมื่อตะกี้ นะ เนี่ย แต่ที่มันจะไปต้นนู้นนะ ที่อยู่ในแถวเดียวกันนะ มันกลับข้ามแถวครับนู่นไปนู่นเลยครับนะ เนี่ยครับ แต่ถ้ามีเคมีภัณฑ์มีอะไรนะก็สามารถจะ ป้องกันก่อนได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ ผมเนี่ยก็ ยังศึกษาเรื่องเคมีที่จะนำมาใช้ เรื่องปราบเชื้ออย่างนี้ครับนะ เดี๋ยวเผื่อมันจะลามไปนะครับเดี๋ยวมีผลยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้ดูกันนะครับฉีดไปแล้วครึ่งขวดนะครับ คือเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าปลวกมันสามารถยับยั้งปลวกได้จริงนะครับนะ ขี้ปลวกมันก็จะไม่เกิดนะตัวปลวกมันก็จะไม่ขึ้นมานะรอดูกันครับรอลุ้นกัน นะเดี๋ยวผมจะ นะเดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้นะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับนะ หลังจากที่ ผม ใส่ยาเข้าไปนะครับนะ ฉีดยาเข้าไปนะครับนะ ไม่มีร่องรอยปลวกขึ้นมาแล้วนะครับนะโอ้ย นะ ถือว่ายานะกำจัดปลวกได้อยู่นะเฮ้ย นะแต่เรื่องของเชื้อนี่สิครับนะ เดี๋ยวก็ดูกันนะเดี๋ยวดูกันแต่ตอนนี้ปลวกไปแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ ไปยกรังไหมนะอันนี้ก็ต้องคอยดูกันนะครับ แต่หลังจากฉีดไปหนึ่งคืนนะจากฉีดหนึ่งคืนก็กลับมาดูก็ นะไม่อยู่แล้วนะ ถ้าปลวกอยู่มันก็จะขึ้นมานะโปะรังมาแล้วนะครับนะแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะ นี่ครับ นี่คือ สารนะเป็นสารกำจัดปลวกนะครับนะ มันเป็นซองนะเป็นซองคือมันมีจำหน่ายอยู่ที่ ร้านขายของทั่วไป หรือที่เรียกว่าของอะไร ของเบ็ดเตล็ดของถูกอะนะ ร้านของถูกอะ ถ้าเป็นบ้านผมก็นะ มีชื่อว่าร้านเตือนใจอะไรสักอย่างไม่รู้ว่ามีทั่วไหมนะสาขาเขาอะแต่เห็นมีอยู่มากนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้นะ แต่อย่างที่ว่าแหละครับต้นยางต้นนั้นนะมัน ไม่รู้ว่ารากมัน จะเป็นอย่างไรแล้วนะครับนะ เดี๋ยวก็ คอยดูต่อไปนะครับ แต่ปลวกน่าจะหยุดไปสักพักครับผมว่านะเจอสารกำจัดปลวกเข้าไปนะ แต่เดี๋ยว ถ้าเกิดว่ายางต้นนี้นะเริ่มนับตั้งแต่วันนี้เลยนะครับนะเริ่มนับตั้งแต่วันนี้ ดูซิว่า เชื้อที่มันเล่นงาน ต้นยางเนี่ย นะคือผมว่านะถ้าเกิดว่ารากมันถูกทำลายหมดแล้วนะมันก็ค่อยๆถ่ายขึ้นไปนะครับ อย่างกับต้นก่อนหน้านะครับ แต่ดูว่ามันใช้เวลานานไหมนะ ว่ากว่าจะใบจะเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกนะครับหากว่า มันมีอาการเช่นไรนะครับ ว่าอย่างต้นเนี้ย นะหลังจากปลวกไม่กินแล้วนะว่ามันจะพัฒนาการไปยังไงเป็นยังไงต่อนะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ สวนยางนะฮะหรือว่า อยู่ในแนวน้ำท่วมนะครับนะ เดี๋ยวน้ำลดก็ค่อยว่ากันนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่นะใน playlist ในคลิปต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ